สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีติดตั้งกันขโมย PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ ก็ กุญแจรถไหนล่ะ อ่า ถ่ายหน้าเจ้าของรถหน่อย นี่หอพัก โฆษณาหน่อยหอพัก ไพวันนะครับอพาร์ตเมนต์หอพักที่เพื่อนเอง อ่ะ เดี๋ยวจะมาสอนนะครับ ท่านถ่ายหน้าผมก็พอนะ ถ่ายดู ผมมีหน้าผมใช่ไหม ขั้นแรกนะครับถอดน็อตสองตัวนี้นะครับ จะมี หนึ่งตัวสองตัว อ่าผมจะถอดนะ หนึ่งตัว หนึ่งตัวถอดน็อตสองตัวนะครับ ถอดน็อตสองตัวปุ๊บดึงนี้ ดึงนี้ออกนะครับเปิด วางไหนดี ที่บอกไว้ ขั้นต่อไปบล็อกเบอร์สิบนะครับสองตัว เป็นน็อตนี้ ตัว สองตัว ขั้นต่อไปดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ เราจะดึงตรงนี้ออกโดยการดึงนี่ครับดึงนี้นะ มันเป็นล็อกนะก็ดึง หนึ่ง มันไม่ออกก็ อาจจะดึงได้ครับ อืมดูมาปุ๊บ อันนี้ก็จะหลุดอัตโนมัติอ่ะมาแค่ล็อก ปุ๊บ ขั้นต่อไป นี่เป็นตัว PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ จะเป็นตัวที่มีรีโมทเนาะ การที่โจรขโมยกันนะครับ เขาใช้เหล็กแหลมๆ แทงรูกุญแจตรงนี้นะครับ แทงปุ๊บบิดรูกุญแจเลยพังเขาเลยสตาร์ทรถไป อ่า ดังนั้นเราจะมาแก้ตรงนี้เนาะ เราก็ดูสายไฟที่ออกจากเบ้าลูกกุญแจนะครับ ถ้าเราดูสายไฟที่ออกจากเบ้าลูกกุญแจมาไล่มานะครับ มันก็คือตัวนี้นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่คือปลั๊กสวิตช์กุญแจ ตรงนี้นะ ปลั๊กสองช่อง ถ้าเอามือล้วงเข้าไปข้างใน มันจะไม่ได้ มันจะชนตรงนี้เนาะ มันจะใครจะมาถอดตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะมาโชว์ วิธีการถอดแล้วก็ปลั๊กสองช่อง หลุดละ จะดึงข้างล่างนะครับอันนี้หลุดแล้วนะครับ ดูตรงนี้นะครับตอนนี้เปิดกุญแจไม่ได้ละเรามาเปิดกุญแจเนี่ย สตาร์ทไม่ได้ละเนี่ยนี่คือปลั๊กสวิตช์กุญแจ เห็นไหม สตาร์ทไม่ได้ละ ตอนนี้เราต่อถอดปลั๊กสวิตช์กุญแจออกเรียบร้อยแล้ว สายไฟผมก็จะเหมือนปลั๊กสวิตช์กุญแจเลยเห็นไหม เมื่อกี้เราถอดออกนะครับเราก็เสียบ เราก็จะเสียบนะครับ นี่ครับถอดผมก็จะเอาตัวนี้ไปคร่อมกลางนะ ขั้นแรกผมก็จะเสียบมันเข้าไปก่อน เสียบแขนเนี่ย อาจจะมันก็ไม่ยากนะแล้วก็ เสียบนี้เข้าไป นะครับตรงนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่าจะเสียบแล้วนะครับ ไว้ เรียบร้อยแล้วหนึ่งปลั๊ก ปลั๊กที่สองคือตัวนี้นะครับตัวที่เราถอดออกมา ก็เสียบเข้าไปนะครับ นี่ปลั๊กที่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเราจะมาสตาร์ทกันให้ดูนะครับอันนี้สายกาวหยดนิดหน่อยเดี๋ยวก็มายึดน็อตตรงนี้เนาะ เราจะยึดน็อตตรงนี้เดี๋ยวผมลองแตะนี่ก่อน กดล็อกให้ดูเนาะ ผมจะลองทดสอบ นี่สายกาวนะครับลองแตะดูผมกดล็อกนะครับ ลำโพง กดล็อกปุ๊บ อยู่มีคนใช้กุญแจผีนะครับ เปิดนะครับ จะล็อกไม่หยุดนะครับมันดังเกินปิดก่อนโอเคอันนี้เสร็จแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราจะต่ออันต่อไปนะครับคือ อันนี้เสร็จแล้วปลั๊กซื้อกุญแจเนาะอันต่อไปก็คือปลั๊ก ไฟเลี้ยวนะครับเดี๋ยวผมจะต่อปลั๊กไฟเลี้ยว ปลั๊กไฟเลี้ยววันนี้จะมีนะครับสีน้ำเงินกับสีเหลืองสังเกตไหมนี่ สีน้ำเงินกับสีเหลือง เนี่ยสีน้ำเงินเส้นเดียวออกมาสีเหลืองออกมาเส้นเดียว ต่อปลั๊กไฟเลี้ยวก่อนคือสีเหลืองนี่ปลั๊กไฟเลี้ยวนี่ ดูตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ ดึงนี่ขึ้นมา ท่านก็จะเจอนะครับ ปลั๊ก ไม่รู้เห็นตรงนี้ จะมี นะครับสีดำกับสีขาวนะครับเห็นเห็นมันก็ อ่าเดี๋ยวผมจะถอดสีดำออกนะครับ มันจะเหมือน Honda Click Click นะครับ ถอดสีดำออก ข้างในให้ถอดสีดำออกก่อน อ่ะนี่สีดำนะครับถอดสีดำลงเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า สีดำออกนะครับ สีดำต่อกับเส้นสีเหลืองนะครับ ดูดีมันจะมีสีน้ำเงิน สีน้ำเงินคู่นี้นะครับ สีเหลืองเราเอาสีสีดำเอ้ยสีเหลืองนี่ครับต่อกับสีดำก็นี่เสียบเข้าตรงนี้นะครับ เสียบไปหนึ่งจากนั้นก็เสียบต่อเข้าไป อ่าตรงนี้ อ่าเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทดสอบกัน ต่อ เดี๋ยวเราจะมา นี่คือไฟเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะกดล็อกดูว่าไฟเลี้ยวออกไหม อ่าไฟเลี้ยวออกเลย โอเค นี่คือปลั๊กไฟเลี้ยวอันดับแรก อันต่อไปปลั๊กสตาร์ทนะครับ ก็เหลืออันสุดท้ายสีน้ำเงินเนาะ ก็ต่อกับปลั๊กสีขาวนะครับ สีขาวที่ข้างสีดำตรงนี้นะ เราก็จะถอดมันออก ตัวนี้นะครับ
อยู่ในกลุ่มเดียวกันใช่ไหม
อ่า อยู่ ข้างกันเลยเนาะ อ่าถอดสีขาวออกละ นี่ถอดสีขาวออกปุ๊บผมก็จะปลั๊ก ปลั๊กสตาร์ทนะครับ เสียบเข้าไป ปึ๊บ เสียบปึ๊บ ดึง เสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้กล่องขโมยตกลงไปเนาะ ลำโพงกล่องกระขโมย ก็เดี๋ยวเราจะเอาสายกาวนี่นะครับ ยึดกับน็อตตรงนี้เนาะ กล่องกระขโมยเรา ยึดแตะกับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย ลืบกาวมาแล้วก็แตะตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะลืบลืบ ก็เดี๋ยวจะทดสอบกันก่อนนะครับ ที่สายกาวก่อน อืมนี่กล่องกันขโมยตรงนี้นะครับ จะลืดกาวสองหน้าแล้วก็ แล้วแต่ลูกค้าเนาะจะแตะตรงนี้หรือว่าจะแตะข้างในนี้นะครับ แผงนี้ครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า แตะในแผงนี้เนาะ แผงแผงแผงข้างในเนี่ยขาวๆนะครับ ก็แปะตรงนี้นะครับ อืมแล้วก็อ้อม อ้อมเข้าไปแปะ อันนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันก่อนอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมมาทดสอบ จะขโมยผม อ่าอันนี้สมมุติเราดูนี่นะครับ สมมุติเรากดล็อกเนาะ การขโมยตัวนี้ ท่านก็ไม่ต้องใช้แล้วเนาะเอาออกไปเลย ตัวนี้นะครับไม่ต้องใช้มันละมันไม่ได้ช่วยการขโมยเนาะมันช่วยแค่โดนรถแล้วมีเสียงดัง ออกไปเลยแล้วเอานี้นี้ใส่แทนเนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะกดล็อกสองครั้งให้ดูนะล็อกปิดเสียง ตึ๊กตึ๊กใครโดนรถเรานะครับรถจะไม่ร้อง ฝนตกฟ้าร้องอะไรก็จะไม่ร้อง จะไม่รบกวนชาวบ้าน จะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีแต่สมมตินี่กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจรถเรา ผมจะปิดพร้อมสตาร์ทให้ดูนะครับ กลับก็ปิดแล้วก็กดล็อก เราจะมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับกดสองครั้งนะครับหนึ่งสอง ติดเลยนะครับรถติด อ่าถ้าอยากอันนี้ดูไฟหน้าเนาะถ้าอยากดับเครื่องกดปลดล็อก ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับ มีโจรใช้กุญแจผี แทงกุญแจรถเราไปสตาร์ทรถไป เราลืมล็อกรถเราเห็นที่เฮ้ยมันขโมยรถเราให้เรากดปุ่มปลดล็อก รถดับเลยแล้วก็ตามไปเอารถมานะ ขโมยราคาพันสองนะครับก็ส่งทั่วประเทศเนาะเว็บไซต์นะครับ เว็บกันขโมยรถ ดอท คอม Facebook นะครับร้านกันขโมยรถศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า แปด หก แปด หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่งนะครับ ปิดเลยครับครับ ปิดเลยก็ได้นะ อ่าเดี๋ยวถ่ายรอบๆเดี๋ยวถ่ายกัน อ๋อ นี่เจ้าของรถนะครับ โอเคครับ